ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมีนะครับกล้องนะครับกล้องมองถอยนะครับที่เราใช้ใน การติดตั้งกับเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ หรือว่า จอมอนิเตอร์นะครับถ้าเราต้องการจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น กล้องมองถอยนะครับที่ มีส่วนประกอบนะครับก็จะมีตัวชุดตัวกล้องนะครับมีสายไฟนะครับ สายไฟก็จะมี2สีนะครับสีเหลืองกับสีแดงนะครับสีเหลืองตัวนี้จะใช้ในการต่อกับสายชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับต่อแบบนี้นะครับ ก็ต่อไปนี้นะครับ ต่อไปเพื่อให้สัญญาณภาพเนี่ยนะครับไปปรากฏที่ตัวจอมอนิเตอร์นะครับ ที่ตัวเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับที่เป็นลักษณะของจอภาพนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับสายไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็ยังสามารถทำให้ ภาพปรากฏตอนที่เราใส่เกียร์ถอยนะครับก็คือต่อสายชุดนี้นะครับกับไฟถอยด้านท้ายรถนะครับ ส่วน ตัวกล้องจะมีชุดสายไฟเลี้ยงคือชุดนี้นะครับเป็นสายเสียบแบบเป็นแจ็คแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปที่ ชุดไฟเลี้ยงนะครับก็คือชุดไฟถอยนั่นเองนะครับพอทุกอย่างครบวงจรเนี่ยนะครับภาพก็จะส่งจากตัวกล้องตัวนี้นะครับ ผ่านสายสัญญาณภาพตัวนี้นะครับ ไปที่ปรากฏที่หน้าจอมอนิเตอร์ที่อยู่ด้านหน้ารถนะครับ ลักษณะการต่อแบบนี้นะครับก็สามารถต่อด้วยตัวเองหรือว่าจะให้ผู้ชำนาญการในการติดตั้งแทนให้ก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็เอาแนะนำตัวกล้องประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับต้องการกล้องตัวนี้ไปใช้งานนะครับก็สามารถคลิกลิงก์นะครับด้านใต้ รายละเอียดของตัวคลิปนี้ได้นะครับไว้ ครั้งหน้านะครับผมมาแนะนำ อุปกรณ์ที่น่าสนใจให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ